สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
กอล์ฟ พี่ชายเผยสภาพจิตใจไมค์ก่อนหน้านี้ไมค์ได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขออำนาจปกครองร่วมกับซาร่าและขอเซ็นใบรับรองบุตรลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์ซึ่งทางซาร่าก็ได้ยืนหยัดคัดค้านต่อศาลทำให้เรื่องราวบานปลายอย่างหนักเลยทีเดียวล่ะค่ะซึ่งขณะเดียวกันนั้นกอล์ฟ พิชญาพี่ชายของไมค์ได้เปิดใจถึงเรื่องราวดังกล่าวและได้บอกว่าสภาพจิตใจของไมค์ตอนนี้ค่อนข้างดีขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เขาเครียดพอสมควรพอเรื่องก็ผ่านมาหกปีแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไร วันนี้คนเข้าใจเขามากขึ้นเขารู้สึกดีขึ้นที่ทุกคนเข้าใจมากขึ้นช่วงแรกที่ตนเองเดือดเพราะไมค์เป็นน้องตนและเขาอดทนมาได้นานมากการเงียบกับสิ่งที่เห็นมันไม่เหมือนกันถ้าเลือกที่จะพูดก็จะหาว่าไม่แมนอะไรที่เป็นความจริงผู้ชายพูดก็จะกลายเป็นคนไม่แมนจริงๆแล้วไม่ได้อยากให้เรื่องออกมาขนาดนี้เพราะว่าทางไมค์เองก็ขอสิทธิ์แค่ครึ่งเดียวในการดูแลแต่เรื่องมันเกิดดราม่าจากการไปจุดประกายว่าจะพรากไปหมดเลยของสาวซาร่านั่นเองล่ะค่ะ